สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ pickguard มีผลต่อเสียงหรือเปล่า มีท่านหนึ่งถามมาว่า pickguard มีผลต่อเสียงมากไหมครับในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้เข้าใจว่า pickguard มีผลต่อเสียงแน่ๆครับ 1. มันเกิดมาจากการที่เราเอา pickguard เนี่ยไปติดอยู่บนไม้หน้าเนาะซึ่งการติด pickguard เนี่ยมันจะอยู่บนแกน x พอดีซึ่งแกน x เนี่ยเป็นแกนที่ส่งทอดเสียงแกนที่ใหญ่เกือบที่สุดเนาะไม่นับรวม upper transverse bar นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนคือถ้าเกิดคุณเอา pickguard ไปติดปั๊บ loop ย่านที่เป็นย่านที่กำลังจะปั๊มลงจะมีในส่วนหน้าของกีตาร์เนี่ย แกน x เนี่ยตัวแกน x เนี่ยระหว่างจุดที่ cross เนี่ยมันจะถูกตัว bridge เนี่ยพยายามปั๊มให้ตัวจุด cross ตรงนี้กดลงเสมอซึ่งพอจุด cross กดลงเสมอเนี่ยมันจะมีแรงกดที่มหาศาลมากอยู่หน้า bridge แรงดึงที่มหาศาลอยู่หลัง bridge ไปทาง end pin ซึ่งพอแรงกดมหาศาลเนี่ยมันมีตัวใดตัวหนึ่งไปรั้งหรือว่าไปเหนี่ยวมันไว้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงที่ได้มันก็จะมีการลดทอนหรือการสั่นสะเทือนตรงนั้นมีการลดทอนนะครับทีนี้ pickguard เนี่ยสำหรับกีตาร์โปร่งมันมีอยู่ประมาณสัก2แบบใหญ่ๆอย่างแรกเป็นพลาสติกพลาสติกเนี่ยคือสิ่งที่เป็น pickguard ที่เราเห็นกันอยู่แล้วแหละทั่วไปนะครับตัวนี้มันก็จะมีหลายแบบมีสีดำสีใส สีกระเตามีหลายแบบมากๆแต่มันเป็น PVCซึ่งมันจะมีความแข็งการบิดตัวได้น้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปเลยดีกว่าเรามาดูกันที่ pickguard ทั่วไปนะครับ pickguard ก็จะมีสีดำสีใสกระเต่านะครับตัวนี้เป็นพลาสติกปกติซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตก็คือนี่เขาบอกว่าเป็น PVC pickguard นะครับส่วนที่เราควรสนใจคือเป็นส่วนของ thickness เนี่ยมันแสดงให้ถึงความหนาของตัว pickguard ที่เราจะเลือกใช้ยิ่งหนามากนั่นแสดงว่ามันก็จะไปรั้งไม้หน้ามากหนาน้อยก็รั้งไม้หน้าน้อยช่างกีตาร์ที่ผมตามเนี่ยช่างกีตาร์ใหญ่ๆนะครับใส่ pickguard กันถ้าเกิดเขาใส่นะตัวเต็มที่ที่ผมเห็นก็คือใส่แค่ clear ก็คือตัวเป็นพลาสติกใสๆซึ่งมีความหนาอยู่ประมาณสักเท่านี้แหละครับ 0.2 มิลลิเมตรนะครับยิ่งมันบางเนี่ยมันก็จะไปรั้งไม้หน้าน้อยลงเนาะตัวมันก็มีผลน้อยลง นะครับ pickguard อีกชนิดหนึ่งที่นิยมมากๆก่อนหน้านี้มันจะมี pickguard แบบนี้ขายอยู่ที่เว็บ LMII นะครับตัวนี้คือแบบนี้ครับซึ่งไอ้ pickguard ตัวที่เมื่อก่อนขายกันเนี่ยตอนนี้ผม ไปหาแล้วมันไม่เจอใน LMII เนาะคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำขายแล้วนะครับแล้วก็เลยมาเจอตัวนี้อยู่ที่ Stuart Mac นะครับตัวนี้มันเขียนว่าเป็น Reproduction Beautiful Reproduction Tortoise นะครับ for Vintage Style Guitar ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเจ้าเดียวกับเจ้าเดิมหรือเปล่านะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยมันคล้ายๆกันซึ่งต้องบอกว่า pickguard แบบนี้มันจะมีความหนาอยู่ประมาณเท่านี้มากกว่า 0.25 คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ pickguard แบบนี้มันจะเป็น pickguard ที่ค่อนข้างหนา ทีนี้ถามว่ามีผลต่อเสียงไหม ก็ตอบได้ว่ามันมีครับ แต่ว่าด้วยวัสดุที่มันทำเนี่ย มันทำมาจากเรซินซึ่งมันจะมีความนิ่ม ก่อนหน้านี้ผมเข้าใจว่ายี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งเป็นที่นิยมก่อนหน้านี้สัก 5-6 ปีก่อนเนี่ย ผมจำยี่ห้อไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็น pickguard แบบนี้แหละครับ เป็นแบบนิ่มๆ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นเซลลูโลส แต่ตัวเนี้ยพอมาดูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรซิน ซึ่งพอมันเป็นเรซินเนี่ย pure resin and dye นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจริงๆ แล้วมันจะเป็น pickguard ตัวเดิมหรือเปล่า ต้องเล่ากันแบบนี้ว่าไอ้ pickguard เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนั่นแหละ ก็คือ PVC ก่อนหน้านี้กับชนิดของแบบเนี้ย ซึ่งแบบเนี้ยมันจะมีความนิ่มและมันมีความโปร่งแสง ซึ่งมันสวยมากเวลาที่เราทำและมันจะเห็นเส้น roasted มันจะใสๆนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องเดิมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลต่อเสียงเนาะและเราจะทำยังไงกับมันได้บ้าง ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นกีตาร์ที่ผมทำไปแล้วลูกค้า request ว่าต้องเอา pickguard ผมก็จะติดให้เป็น pickguard ประมาณแบบนี้แหละ ซึ่งถามว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลให้คุณลองเอาแค่มือเราเนี่ยครับสมมุติเราเล่นกีตาร์เนาะมือฝั่งซ้ายก็ยังไม่ต้องจับคอร์ดก็ได้ ไปลองจับตรงที่ pickguard อยู่อะแล้วคุณก็ดีดเล่นกีตาร์ตามปกติ แค่คุณจับคุณจะรู้ทันทีว่ามันมีความสั่นสะเทือนที่ค่อนข้างมากที่อยู่ที่มือคนที่แตะกับมือคุณ ทีเนี้ยเวลาที่คุณจะใช้วัสดุอะไรก็แล้วแต่เพื่อไปติด pickguard ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นวัสดุที่ค่อนข้างเอื้ออำนวยให้ความถี่ตรงนั้นเนี่ยมีการสั่นสะเทือน ความถี่นะมาคุยกันนิดนึงก็คือความถี่ของกีตาร์เนี่ย มันจะถูกแบ่งเป็น cross dipole monople หรือว่า long dipole ที่ผมเคยอธิบายไปเนาะแต่อันนั้นคือความถี่แบบใหญ่ที่ทำให้มองเห็นภาพว่าไม้หน้ามันมีการเคลื่อนตัวแบบไหนนะครับส่วนในความถี่เล็กที่มันถูกกระจายไปตาม bracing และอยู่บนไม้หน้าบางๆมันก็คือการสั่นสะเทือนแบบเล็กๆนี่แหละซึ่งมันก็จะเป็นโทนของเสียงที่เคยอธิบายไว้ว่า loop ใหญ่ loop ย่อยนะครับขี่กันเกิดเป็นโทนของเสียง ซึ่งไอ้ส่วนที่ความถี่เล็กๆของไม้หน้าตรงนี้มีการสั่นสะเทือนแบบเล็กๆอย่างเนี้ยประเด็นของมันคือถ้าเกิดเราเอา pickguard ไปติดแน่นอนว่ามันลดทอนความสั่นสะเทือนส่วนหนึ่งของกีตาร์นะครับมันก็จะทำให้โทนเนี่ยการสั่นตรงเนี้ยเปลี่ยนแปลงนะครับและยิ่งมันอยู่ในส่วนของแกน x ในส่วนของที่ x พาดผ่าน นะครับมันก็จะยิ่งมีผลแต่ถามว่ามันจะมีผลจนกีตาร์คุณแบบเสียงแย่ไปเลยไหมก็ตอบว่าไม่แต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าติดตัวที่เป็นตัวนี้ครับตัวที่เป็นเรซินหรืออะไรก็ได้ที่มันนิ่มๆนะครับหรือเป็น pickguard clear เนาะ 0.25 มิลลิเมตรตัวนั้นนะครับมันก็ช่วยในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงมันก็มีผลต่อเสียงนะครับต้องเล่าแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดกันในแง่ซีเรียสจริงๆเนี่ยแค่ layer ของสี ในการทำกีตาร์เนี่ยก็เถียงกันมากๆแล้วว่าพ่นบางพ่นหนาอย่างไหนดีไม่ดีนะครับผมว่าจริงๆมันก็มีคนซีเรียสขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำกีตาร์ขายนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปติดเลยครับแล้วแต่ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าเขา request จริงๆก็ติดไปแต่พยายามคุยกับเขาว่าถ้าเกิดติดแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเสียงประมาณแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะมันไปลดทอนความสั่นสะเทือนของตรงนี้ตรงนี้นะยิ่งถ้าเกิด pickguard หนามาเป็นพลาสติกแบบยุคก่อน ไม่ต้องอะไรมากก็ได้ pickguard ยามาฮ่า310นะครับตัวนั้นก็หนามากๆละนะครับมันลดทอนเสียงไปเยอะมากๆละถ้าเกิดคุณถอด pickguard ออกเสียงที่ได้มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วโอ้โหคุณจะรู้สึกทันทีว่าโอ้กีตาร์ของเรามัน อลังการขนาดนี้เสียงดีขนาดนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนั้น โอเคสำหรับวันนี้น่า จะไม่มีอะไรที่ผมลืมพูดแล้วนะครับ อย่างแรก นะครับมาลดทอนการสั่นสะเทือนนะครับถ้าเกิดหาที่บางหรือว่าหาที่ มีความนิ่มได้จะดีแต่อย่างที่บอกราคามันก็แพงเนาะ37 ดอลลาร์ไม่รวมค่าส่งไม่รวมค่าภาษีนะครับหนักอยู่เหมือนกันนะครับ 1,500 เกือบ 2,000 เนาะถ้าเกิดไม่ซีเรียสแค่ pickguard ใสก็พอนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมกันนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมสงสัยถามได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ